สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ งานเข้าซะแล้วประธานฟีฟ่าจวกยับตัวการแมตช์อัปยศซีเกมชี้เป็นตัวฉุดรั้งการพัฒนาฟุตบอลอาเซียน ได้ยินแบบนี้แล้วนะครับถึงกับเศร้าเลยทีเดียวนะครับว่าเป็นตัวฉุดรั้งในเรื่องของการพัฒนาวงการฟุตบอลอาเซียน จานี่อินฟานติโนนะครับประธานใหญ่ของฟีฟ่าฉุนจัดจวกยับตัวการแมตช์อัปยศซีเกม 2023 ชี้นี่เป็นตัวฉุดรั้งถึงการพัฒนาฟุตบอลอาเซียน ควันหลงหลังจากที่ทีมชาติไทยแพ้เก็บทีมชาติอินโดนีเซียด้วยสกอร์ 2-5 ในการแข่งขันฟุตบอลชายชิงเหรียญทองซีเกม 2023 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาโดยมีเหตุการณ์ชกต่อยกันแถมยังจบลงด้วย3ใบแดงในสนาม โสภีวิทย์รักญาติโจนาธานเข็มดีและธีรศักดิ์เผยพิมายทำให้ทีมชาติไทยพลาดแชมป์ซีเกม3ครั้งติดต่อกันเป็นครั้งแรกในรอบ32ปีอีกด้วยล่าสุดจานนี่อินฟานติโน ประธานใหญ่ของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติฟีฟ่าจวยับตัวการแมตช์อัปยศทำภาพลักษณ์ของเกมนัดชิงซีเกมมัวหมองกลายเป็นข่าวฉาวไปทั่วโลกและชาติอาเซียนถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เพื่อหาวิธีป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกในอนาคตจานนี่อินฟานติโนกล่าวว่าฟุตบอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีศักยภาพที่จะพัฒนาต่อไปได้แต่ต้องถูกความรุนแรงในสนามฉุดรั้งเอาไว้เหตุการณ์ที่ในสนามโอลิมปิกสเตเดียมเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมมันช่างน่าละอายถ้านักเตะเกิดการกระทบกระทั่งกันมันเป็นหน้าที่ของโค้ชที่จะต้องเข้าไปแยกภาพลักษณ์ของเกมนัดชิงซีเกมสื่อไปในแง่ลบจริงๆผมมองว่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้ผู้จัดการทีมในเอเชียและอาเซียนหรือแม้แต่ผู้นำของสมาคมฟุตบอลจะมองย้อนกลับไปและหาวิธีที่มีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกครั้งในอนาคต ซึ่งมันเป็นการฉุดรั้งการถ่วงการพัฒนาฟุตบอลอาเซียนอย่างแท้จริง ก็เรียกได้ว่าจัดหนักเลยนะฮะมันก็จริงอย่างที่ท่านประธานฟีฟ่าบอกเอาไว้นั่นแหละครับ จะตีกันไม่มีความเป็นน้ำใจนักกีฬากันเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าทำไปเนี่ยก็เสียหายทั้ง2ประเทศนะครับอินโดนีเซียและประเทศไทยบอลไทยไปมวยโลก บอลไทยไปมวยโลกตลกร้ายฟุตบอลไทยที่ยังหัวเราะทั้งน้ำตา บอลไทยไปมวยโลกวลีเด็ดจากโน้ตอุดมแต้พานิชศิลปินนักพูดชื่อดัง ในเดี่ยวไมโครโฟน9สร้างความไม่พอใจกับแฟนบอลไทยพันธุ์แท้หลายคน วลีเรียกเสียงฮาล้อเลียนบอลไทยถูกมองว่าเป็นการพูดเกินความจริงไปหน่อยและเป็นการใส่ร้ายวงการฟุตบอลไทยให้เสื่อมเสียภาพลักษณ์แล้วความรุนแรงการตีกันในสนามยังเป็นเรื่องปกติและเป็นเรื่องที่ยังไม่ได้หายไปจากวงการฟุตบอลไทยจริงหรือ วันนี้เรามาลองดูกันหน่อยบอลไทยไปมวยโลกวลีเด็ดขำจากเหตุการณ์จริงในอดีตฟุตบอลไทยในลีกยุคตั้งไข่สู่ระบบอาชีพแบบเต็มตัวตั้งแต่ปี 2009 หลายสโมสรลงทุนสร้างทีมสร้างสนามการแข่งขันของตัวเองมีกลุ่มกองเชียร์เข้ามาสร้างกลิ่นอายลูกหนังไม่ต่างจากบรรยากาศของฟุตบอลต่างประเทศแต่ภาพที่สวยงามกลับถูกทำลายด้วยความรุนแรงในสนามครั้งแล้วครั้งเล่าไม่ว่าจะเป็นการตีกันของผู้เล่นการทำร้ายผู้ตัดสินหรือการยกพวกตีกันของแฟนบอล นั่นไม่แปลกใจที่โน้ตอุดมแต้พานิชศิลปินนักพูดชื่อดังจะหยิบเรื่องราวกล่าวมาอำในเดี่ยวไมโครโฟน9นั่นคือวลีเด็ดของคำว่าบอลไทยไปมวยโลกแน่นอนว่ามันสร้างความสนุกสนานให้กับผู้ฟังและมีแฟนบอลบางกลุ่มหรือแม้แต่คนที่อยู่ในวงการฟุตบอลไทยออกมาตำหนิและสวนกระแสว่าสิ่งที่พูดนั้นมันไม่ใช่ทั้งหมดเพราะนั่นเป็นเรื่องอดีตที่การตีกันต้องใช้ความรุนแรงในสนามเกิดขึ้นในฟุตบอลไทยลีกทุกสัปดาห์ แต่ปัจจุบันฟุตบอลไทยยกระดับทั้งเรื่องในและนอกสนามให้ดีขึ้นนักเตะไทยมีความเป็นมืออาชีพได้รับการยอมรับสามารถออกไปค้าแข่งต่างประเทศทั้งในยุโรปและสเปนหรือเบลเยียม หรือในระดับเอเชียก็มีนักเตะไทยประสบความสำเร็จอย่างแชมป์เจลีกญี่ปุ่นและเคลีกเกาหลีใต้มาแล้วตัวอย่างคือชนาธิป สรงกระสินธ์ที่ถูกซื้อตัวได้ค่าตัวระดับสูงเป็นประวัติศาสตร์ลูกหนังของแดนซามูไรนอกจากนี้ยังมีนักเตะชื่อดังทั่วโลกตบเท้าเข้ามาโกยเงินบาทมาลิ้มลองรสชาติลูกหนังไทยมากมายภาพความรุนแรงที่เคยมีจึงค่อยๆหายไป แต่ในจังหวะนั้นนะครับก็ยังมีประปรายในเรื่องของการทำร้ายร่างกายการตีกรรมการหรือแม้กระทั่งศอกสับใส่คู่แข่งฝ่ายตรงข้าม ก็เรียกได้ว่ายังไม่เคยจางหายไปในวลีเด็ดคำว่าบอลไทยไปมวยโลก เตรียมชมชนาธิปเจลีกเปิดโปรแกรมญี่ปุ่นดวล3ทีมระดับโลก แฟนบอลชาวไทยเตรียมชมชนาธิปดวลทีมระดับโลกนะครับ สื่ออย่างเจลีกญี่ปุ่นเปิดโปรแกรม3ทีมชั้นนำระดับโลกที่บุกมาเยือนญี่ปุ่นโดยจะดวลกับ3ทีมชั้นนำของเจลีกการแข่งขันมีระหว่างเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกรกฎาคมปี 2566 ที่จะถึงนี้นะครับนำมาโดยเจ้าบุตุมบาร์เซโลนาทีมยักษ์ใหญ่จากลาลิกาสเปนแมนเชสเตอร์ทีมชั้นนำจากพรีเมียร์ลีก ที่กำลังลุ้นคว้า3แชมป์ในกันนี้บาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่จากบุนเดสลีกาเยอรมันโดยทุกเกมจะลงทำการแข่งขันณสนามเจแปนเนชั่นแนลสเตเดียมที่ประเทศญี่ปุ่น โดยเจลีกญี่ปุ่นมีโปรแกรมดวลกับทีมระดับโลกมีดังนี้วันที่ 6 มิถุนายนวิสเซลโกเบปะทะบาร์เซโลนาวันที่ 23 กรกฎาคมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสพบกับแมนเชสเตอร์วันที่ 26 กรกฎาคมแมนเชสเตอร์พบกับบาเยิร์นมิวนิกและวันที่ 29 กรกฎาคมคาวาซากิฟรอนตาเร่พบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ จอมจัดชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยทำอะไรหลังจากเพื่อนร่วมทีมต้องพบกับความพ่ายแพ้ วันนี้เราไปชมกัน ชนาธิปสงกระสินแนวรุกทีมชาติไทยนะครับพลาดมีชื่อลงสนามเป็นเกมที่ 6 ติดต่อกันแล้วบนเวทีเจลีกญี่ปุ่นโดยเกมล่าสุดแม้จะกลับมามีชื่อกับทีมแต่ก็ยังไม่ได้รับโอกาสจากยอดกุนซือของญี่ปุ่นอย่างโทรุโอนิกิก่อนสุดท้ายทีมคาวาซากิฟรอนตาเร่ต้องพบกับความพ่ายแพ้ให้กับทีมไทยตารางอย่าง โยโกฮาม่า FC ซึ่งชนาธิปสงกระสินถึงแม้ว่าจะไม่ได้โอกาสลงสนามเลยในเกมนี้แต่หลังจบเกมเขาก็รีบเข้าไปปลอบเพื่อนร่วมทีมและให้กำลังใจในทันทีหลังจากที่ต้องพบกับความพ่ายแพ้ ก็มีคลิปให้ได้ชมกันนะครับก็รอโอกาสต่อไปนะครับสำหรับเมสซี่เจชนาธิปสงกระสิน นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 21 พฤษภาคม
เย้ ไม่ได้ยินหรอก ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน